ซาร่า มงคล พวกเธอทำไมมาคบกันได้ล่ะ ฉันเห็นเธอดูไม่ค่อยถูกกันเลยนี่
อ๋อ ก็เพราะหมอดู เอ ไอ บอกนะว่า รักแท้คือคนใกล้ตัวนะฉันเลยอยากลองคบกับเขาดู
ย่อใกล้จริงๆนั่นแหละ นั่งโต๊ะข้างๆกันทุกวัน และตอนนี้ฉันก็รู้ใจตัวเองจริงๆแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะ จริงจังปะเนี่ย แค่ เอ ไอ ทำนายจะเชื่อขนาดนั้นเลย ก็มันแม่นนี่ ฉันลองมาหลายทีแล้ว มันตรงไปทุกอย่างเลย และยังบอกการเคลื่อนที่ของดวงดาวให้ด้วยนะ
ตอนนี้ เอ ไอ สามารถดูดวงให้พวกเราได้แล้วเหรอ ฉันใช้มันมาตลอดเลยนะ แต่ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ หู ใช่ใช่ฉันตกลงคบกับซาร่า เพราะหมอดู เอ ไอ บอกมานานละอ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 ะ
ไม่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 ถ้างั้นลองเปิดขึ้นมาดูพร้อมกันเลยดีกว่า พวกนายลองใส่วันเกิดลงไปสิ มันทำนายได้แม่นสุดๆเลย ก็ได้ก็ได้ซอซีจัง ไหนๆก็ไหนๆก็ลองดูสักหน่อยก็แล้วกัน
คำทำนายความรักของคุณมงคล ความรักทำให้คุณตาบอด คนที่คุณคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่ และคู่แท้ของคุณจะหน้าแก่
อะฮะ นี่ฉันหน้าแก่เหรอ
เอ่อฉันว่าซาร่าน่ะหน้าไม่แก่นะ
ของฉันของฉันคำทำนายความรักของคุณณภาพร คุณมีโอกาสจะ เอ่อ เลิกรากับแฟนของคุณ และการให้อภัยจะเป็นการทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น <laughs> ตลกจังเลยหมอดู เอ ไอ อุ้ยนี่มันละครไทยหลังสองทุ่มชัดๆเลย
ฉันก็ว่างั้น ของเธอล่ะซาร่าเป็นยังไงบ้าง
ของฉันบอกว่ารักแท้จริงๆอาจจะไม่ใช่คนข้างๆ แต่
รักแท้ของคุณ
เป็นคนตรงหน้า
อยู่ตรงหน้าแล้ว เออ <laughs> ตลกดีนะ นี่มันก็แค่ เอ ไอ
ใช่แล้วใช่แล้วอย่าไปจริงจังให้มากนักเลย
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเลิกกับเธอ
หาเรื่องอะไรของนายเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววรเชษฐ์นี่มันเล่นมุกกันอยู่ใช่ไหม เลิกแกล้งได้แล้วนะ
ไม่
ฉันจริงจังคำทำนายบอกไว้แล้ว ฉันกับเธอต้องเลิกกัน และให้อภัยซึ่งกันและกัน
อะนี่นายบ้าไปแล้วเหรอ เราคบกันมาตั้งนานแล้วนะ อยู่ๆจะมาเลิกกันก็เพราะแค่หมอดู เอ ไอ เนี่ยนะ
นภาพรเธอโทษฉันไม่ได้นะ เอ ไอ ได้ทำนายไว้แล้ว การคำนวณของ เอ ไอ คือการคงอยู่ไว้ซึ่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ เอ ไอ ไม่เคยผิดพลาด
แต่จริงๆฉันก็เชื่ออยู่นะ ฉันยังคบกับมงคลก็เพราะคำทำนายนี่แหละ และมันอาจจะเป็นที่มาให้ฉันเจอ
รักแท้ เธออย่าพูดเล่นแบบนี้สิ มันไร้สาระนะ
ไม่ไร้สาระหรอก ก็เพราะว่ามันแม่นจริงๆไง
เห็นไหมล่ะ เอ ไอ ไม่เคยผิดพลาด มันคำนวณจากดวงดาว อัลกอริทึม และความน่าจะเป็นที่ดีที่สุด มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่มันคือความจริง
เฮ้ยนี่นายหลงเชื่ออะไรบ้าๆบอๆแบบนี้ได้ยังไง
เพราะมันบอกชัดเจนอยู่แล้วว่ารักแท้ของฉันอยู่ตรงหน้าแล้วไง
เอ่อเอ่อฉัน
ซาร่า ฉันรักเธอนะ
อะเอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่ามันไร้สาระมากเกินไปละคำทำนายมันบังเอิญขนาดนั้นได้ยังไงวะ ซาร่า พอ ไปกันเถอะ
เอ่อฉัน
หยุดนภาพร มงคลคำทำนายของพวกเธอว่ายังไงล่ะฮะ ของเธอคือจะเลิกกับฉัน และการให้อภัยจะทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น
เอ่อ
ส่วนของนายคือความรักจะทำให้นายตาบอด และคู่ของนายจะต้องหน้าแก่ เขาทำนายทุกคนเชื่อมโยงกันหมดแล้วนะ ถ้าไม่จริงแล้วมันจะเชื่อมโยงกันเหมือนถูกกำหนดไว้แบบนี้ได้ยังไงล่ะฮะ เดี๋ยวนะกำหนดทำไมนายถึงจำคำทำนายของทุกคนได้เป๊ะขนาดนั้นล่ะ และคำทำนายเหมือนมีคนกำหนดมา นั่นหมายความว่ามันอาจจะมีคนกำหนดมันไว้ นาย นายเตรียมแผนมาล่วงหน้าแล้วใช่ไหมวรเชษฐ์อุ๊ย เออ
ใช่ ใช่ นายมันเป็นคนจัดฉากทั้งหมดเองเลยใช่ไหม
ไม่ มันคือโชคชะตา ผมไม่สามารถบอกได้หรอกนะ พอแล้ว เลิกเล่นกับ เอ ไอ บ้าๆนี่สักทีเถอะ ไปกันเถอะนะ
นายทั้งหมดนี้ มันเรื่องจริงหรือเปล่า
อยู่กับฉันสิ เขาทำนายบอกแล้วว่าเธอคือรักแท้ของฉันนะ อยู่กับฉันเถอะ
ขอโทษนะ แต่ว่าฉันจะเลิกเชื่อคำทำนายจาก เอ ไอ แล้วล่ะ
สุดท้ายทุกคนก็ทิ้งฉันไปหมดแล้ว
เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะโทรไปหานายนะ จุ๊บจุ๊บ
ภารกิจสำเร็จ เธอก็ยังเชื่อคำทำนายจริงๆด้วย รายงานมา ภารกิจสำเร็จแล้วหรือยัง ภารกิจลุล่วงนะครับหัวหน้า แต่ทำไมคุณต้องให้ผมแฮกระบบหมอดู เอ ไอ และเปลี่ยนคำทำนายให้เธอคนนั้นมาคบกับผมล่ะ ผู้หญิงคนนั้นมีความสำคัญต่ออนาคตของมนุษยชาติ ฟังนะ ภารกิจเราคือปกป้องผู้หญิงคนนี้เพราะอนาคตหลังจากวันพิพากษาจะเกิดสงครามระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ และและเธอคนนั้นจะให้กำเนิดบุตรชายที่จะกลายมาเป็นผู้นำเหล่ามนุษย์ในการต่อต้าน เอ ไอ ในอนาคต หมายความว่า ใช่แล้ว ลูกของเธอคือ จอห์น จอห์นคอนเน่ รับทราบ ภารกิจปกป้องซาร่าคอนเน่จะดำเนินต่อไป